สวัสดีครับ Feelfree Thailand คลิปนี้เราจะพูดถึง Feelfree Cooler หรือถังเก็บความเย็น Feelfree Cooler ถูกออกแบบให้เก็บความเย็นได้นาน ใช้งานสะดวก ทนทานต่อทุกสภาพการเดินทาง วัสดุเป็น food grade บรรจุอาหารได้ ปลอดสารพิษ เก็บความเย็นได้อย่างยาวนาน สามถึงห้า วัน ราวมือจับที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยมือเดียว ยกเว้นขนาด สี่สิบห้า ลิตร ที่ไม่มีราวจับเพื่อท่าทางการยกที่เหมาะสมกับขนาดและน้ำหนักของ cooler แผ่นบุฝาถังใช้เป็นที่นั่งไปในตัว วางของได้ อเนกประสงค์ด้านการใช้งาน ระบบล็อกดีไซน์พิเศษใช้งานง่าย ไม่เสียหายจากการถูกกระแทก มีที่เปิดขวดด้านหน้า และมีจุกระบายน้ำ โดยตัววัสดุผลิตจากโพลีเอทิลีน หรือ พี อี มีทั้งความแข็งแรงและยืดหยุ่นในตัว ขึ้นรูปแบบไม่มีรอยต่อ และไม่มีส่วนที่แหลมคม ร่วมกับเทคโนโลยี Bonding Grid การกระจายเม็ดพลาสติกในผนัง เสริมประสิทธิภาพการยึดเกาะของ พี ยู โฟม ที่ทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อน และเก็บความเย็นภายใน ซีลยางอย่างดี คุณภาพเดียวกับตู้เย็น ปิดสนิทไม่รั่วซึม Feelfree Cooler มี สอง ขนาด ขนาด ยี่สิบห้า ลิตร และ สี่สิบห้า ลิตร โดยขนาด ยี่สิบห้า ลิตร กว้าง สามสิบหกจุดห้า ยาว สี่สิบแปด สูง สามสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดสามเก้า กิโลกรัม และขนาด สี่สิบห้า ลิตร กว้าง สี่สิบเอ็ดจุดห้า ยาว ห้าสิบเก้า สูง สี่สิบสี่จุดห้า น้ำหนัก แปดจุดเจ็ดหนึ่ง กิโลกรัม Feelfree Cooler มี สอง รุ่น รุ่น Standard โดยเดิมทีถูกออกแบบมาให้เหมาะสมในการใช้งานกับเรือคายัก และรุ่น Adventure Cooler สีใหม่สไตล์ Outdoor Camping ซึ่งแตกต่างกันที่ลายแผ่นฝา และด้ามจับสีดำของขนาด ยี่สิบห้า ลิตร โดยรุ่น Standard มีทั้งหมด สี่ สี ได้แก่ Desert Camo Blue Camo Lime Camo และ Winter Camo รุ่น Adventure Cooler มีทั้งหมด สาม สี ได้แก่ Moss Rocky Grey และ Ranger ในส่วนของราคา cooler ขนาด ยี่สิบห้า ลิตร ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และขนาด สี่สิบห้า ลิตร ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท รับประกันยาวนาน ห้า ปี ใครที่สนใจก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิป และคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ